ต้น เฮาดองแล้วแหม มันยำกินได้เลยเด้ ใส่ดองใส่ตำบักหุ่ง แม่เฮ็ดขายตอนนั้นเขาเจ้ามาอู้ยปูดองแซ่บคักเขาเจ้าว่า ใส่ตำบักหุ่ง เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งวิธีดองปู แสบมือ
มันเป็นหยัง
หนาวเย็น ล้างก่อน
ห้าโลแม่นบ่นี่
เออ โอ้ย มันเย็น
ดองคือบ้านเรานี่บ่แม่
แม่น ดองคือปูบ้านเฮานี่ แต่สูตรดองสูตรดองเพิ่นอันนี้มันบ่เค็มแหม เราเราเป็นคนเอาอีปูมาให้พร้อมแล้วก็บอกวิธีดองพร้อม
อืม อันนี้สิยกให้ดอก